สวัสดีครับนักศึกษายินดีต้อนรับสู่ Lab Modern Lab ที่ สอง นะครับ วันนี้เราจะเรียน Lab ที่ชื่อว่า Michelson Interferometer นะครับ Michelson Interferometer คือ Lab การแทรกสอดของแสงเนาะ เราจะเอาแสงมาแยกออกเป็นสองลำ แล้วก็เอามาทับกันอีกทีเพื่อให้ได้ริ้วการแทรกสอด สำหรับจุดประสงค์ของ Lab นี้ทำขึ้นเพื่อ เราจะประยุกต์ใช้ Michelson interferometer เนี่ยเพื่อวัด wavelength เนาะหรือความยาวคลื่นของแสงกัน ในกรณีนี้เราใช้ฮีเลียมนีออนเลเซอร์เนาะคำตอบที่ได้ก็ควรจะประมาณ หกร้อยสามสิบสองจุดแปด นาโนเมตรนะครับ เรามาดูกันว่ามันใกล้กันไหมครับ เดี๋ยวไปดูการทดลองกันเลยครับ โอเคครับ อันนี้คือ อุปกรณ์สำหรับการทดลอง Michelson interferometer นะครับ ก็จะประกอบด้วยอุปกรณ์หลายอย่างเนาะ แต่หลักๆก็จะมีตัวนี้ ฮีเลียมนีออนเลเซอร์นะครับ ก็จะปล่อยเลเซอร์ออกมา แล้วก็จะเป็นตัวนี้ฐานทั้งหมดเนาะ อันนี้คือ Michelson interferometer ซึ่งภายในเนี่ย จะประกอบด้วย ส่วนหลักๆเนี่ยสามส่วนก็คือ หนึ่ง ตัวนี้ คือ beam splitter ตัวที่สองตัวนี้คือกระจกนะครับ กระจกตัวนี้เนี่ยจะสามารถปรับมุมเอียงได้ แล้วก็กระจกอีกตัวหนึ่งตรงนี้ นะ อันนี้ปรับไม่ได้เนาะ ก็เป็น Fixed Mirror เมื่อยิงแสงฮีเลียมนีออนเข้ามาที่ Michelson interferometer ตัวนี้นะครับ แสงก็จะออกไปทางทางนู้นเนาะ แล้วก็จะไปตกกระทบที่ฉาก เพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ยก็จะมีแค่สามอย่างเนาะ แหล่งกำเนิดแสงซึ่งคือเลเซอร์ He-Ne นะครับ interferometer แล้วก็ฉาก ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเซตกันนะครับ ว่าทำเซตแต่ละขั้นตอนทำอย่างไรบ้าง ขั้นแรกนะครับ เมื่อเราเปิดเลเซอร์ ออกมานะครับ ก็จะเห็นว่ามีแสงเลเซอร์ออกมาใช่ไหม จัดให้แสงเลเซอร์เนี่ยมาตกกระทบตรงกลางของ beam splitter เห็นไหมครับ beam splitter เนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า beam ก็คือลำแสงใช่ปะ split ก็คือแยกออก เพราะฉะนั้น beam splitter จะทำหน้าที่แยกลำแสงออกเป็นสองส่วน ถ้าผมให้ดูเนาะก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจากตรงนี้เนาะก็จะทะลุผ่านไปอยู่ฝั่งนี้ ไปที่กระจกตัวนู้น อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะสะท้อนมาเห็นไหมมาอยู่ที่กระจกตัวนี้ เห็นปะ พยายามจัดให้ แสงเนี่ยอยู่ตรงกลางของกระจกทั้งสองส่วน เดี๋ยวผมย้ายไปดูฝั่งทางนู้นเนาะ ย้ายไปดูฝั่งทางนี้ เห็นปะ ตรงนี้ลำแสงก็อยู่ตรงกลางเหมือนกัน เห็นไหมครับ โอเคนะ จัดให้แสงเลเซอร์อยู่ตรงกลางของสองกระจก ถัดมานะครับ เมื่อแสงมาตกกระทบกับกระจกตัวนี้กับกระจกตัวนี้ใช่ไหมครับ กระจกทั้งสองตัวเนี้ยสองสองตัวนี้เนาะก็จะสะท้อนแสงกลับไป ไปตกที่ฉากเห็นไหม จะเห็นว่าที่ฉากเนี่ย จะมีจุดลำแสงเนี่ยสองจุด สองจุดนี้เกิดจากอะไร เดี๋ยวผมลองดูนะครับ ถ้าผม เอาเอากระดาษเนาะปิดกระจกตัวนี้เห็นปะ เห็นไหม จุดจุดด้านบนจะหายไปเห็นไหมครับ จุดด้านบนจะหายไป แต่ถ้าผมปิดตัวนี้ ปิดตัวนี้ เห็นปะจุดด้านล่างจะหายไป เห็นปะ จุดด้านล่างจะหายไปเห็นไหมครับ เห็นไหม แสดงว่าทั้งสองจุดเนี่ยคือทั้งสองจุดนี้นะทั้งสองจุดนี้ คือลำแสงที่สะท้อนมาจากกระจกทั้งสองฝั่งนี้ นะ ใช้ knob ตัวนี้สองตัวนี้เนาะเพื่อปรับปรับยังไงปรับจนกระทั่งหมุนอย่างนี้นะเนี่ยหมุนตรงเนี้ยหมุนไปเรื่อยๆหมุนจนกระทั่งไอ้จุดสองจุดเนี่ยเห็นไหมมันเห็นไหมเวลาผมหมุนจุดมันจะเลื่อนใช่ไหม จนกระทั่งจุดสองจุดเนี่ยทับกัน เห็นไหมเห็นไหมมันจะมีวุบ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 อ่าวุบวุบอ่ะคือริ้วการแทรกสอด หลังจากเรา เซตกระจกจนกระทั่งลำแสงสองอัน ทับกันสนิทแล้วนะครับเราจะใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมไปอีกอันหนึ่งนะก็คือเลนส์เพื่อขยายลำแสงออกไปให้หน้าคลื่นเป็นทรงเป็นทรงกลมเนาะ อ่า เนาะจะเห็นว่าตอนนี้ ถ้าเกิดผมขยับเลนเนาะขยับเลนเห็นปะ จุดสีแดงบน beam splitter เห็นปะมันจะบานมากเลยเห็นปะพยายามจัดไอ้จุดบานๆเนี่ยให้อยู่ตรงกลางของ beam splitter เนาะ ทีนี้เราลองไปดูที่ฉากว่าเราได้อะไรเห็นไหม เราจะได้ อ่า pattern หรือริ้วการแทรกสอดเนาะเป็นจุดสว่าง วงแหวนเนาะวงแหวนสว่าง สลับกับวงแหวนมืดเนาะวงแหวนสว่างสลับกับวงแหวนมืด ถ้าเกิดผมขยับ knob ตรงนี้เนาะอันใดอันหนึ่ง เรามาลองดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเห็นไหม เห็นป่าวว่าริ้วการแทรกสอดมันเคลื่อนที่เห็นไหม อันนี้คือขยับขึ้นบนลงล่างมันก็เคลื่อนที่ขึ้นบนลงล่างเห็นไหม เห็นไหม ถ้าผมไปขยับอีก knob นึงมันก็เคลื่อนที่ซ้ายขวาเห็นไหม อ่าเห็นไหมซ้ายขวา อ่าเราก็พยายาม จัดให้อ่าลำแสงเนี่ยมันอยู่ตรงกลาง จัดให้ลำแสงเนี่ยมันอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวเราลองมาจัดดูอีกทีหนึ่งนะ ปึ๊บ อ่าอ่า เกือบแล้วเกือบแล้วอ่า ขยับซ้ายขวาอีกหน่อย อ่าบนล่างอีกหน่อย เห็นไหม อ่าตอนเนี้ยตรงกลางแล้ว เห็นปะ โอเค ถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำกลไกอะไรเล็กน้อย จะเห็นว่ามันจะมีกลไกต่อเป็นเหมือนคานดีดคานงัดเนาะ ต่อจากกระจกตัวเนี้ยมามาที่ตัวนี้ แล้วตัวเนี้ยก็มีลักษณะเป็นสกรูเนาะที่เอาไว้หมุนได้ จริงๆตรงเนี้ยมันเขียนอยู่ว่าหน่วยเป็นไมครอนเนาะ แปลว่าหนึ่งช่องของมันเนี่ยคือหนึ่งไมครอน เวลาผมหมุนตัวนี้ไอระยะตรงเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนแปลง แปลว่าไอกระจกตัวเนี้ยก็จะเลื่อนเข้าเลื่อนออก เนาะ เลื่อนกระจกตัวเนี้ยเลื่อนเข้าเลื่อนออก เราลองมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเวลากระจกเลื่อนเข้าเลื่อนออก ดูนะ เวลาผมผมจะเอามือจับหนอบตัวนี้เนาะ เราจะหมุนว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมริ้วการแทรกสอดมันเป็นยังไง มันค่อยๆหุบลงเห็นไหม หุบลง หุบลง หุบลงเนาะ เห็นปะ อันนี้ผม ลองคำนวณให้เราดูนะครับว่า จาก Michelson interferometer เนาะที่มี กระจกตัวหนึ่ง fix เอาไว้เนาะแต่กระจกอีกอันนึงเนี่ยเลื่อนไปมาได้เนาะโดยโดยเลื่อนตัวเนี้ย มีมี path difference เท่ากับ delta x เนาะ แปลว่าจริงๆแล้วแสงสองสอง path เนี่ยมันจะเคลื่อนที่ต่างกันสอง delta x เนาะ ไอ้ไอ้ขนาดสอง delta x เนี่ย ถ้าสอง delta x เนี่ยมันเป็นเท่าๆของ lambda เนี่ยมันก็จะได้ริ้วสว่าง แต่ถ้ามันได้ริ้วมืดเนี่ยก็แปลว่าไอ้สอง delta x เนี่ยเท่ากับ m บวกหนึ่งส่วนสองเท่าของ lambda ก็คือมีหนึ่งส่วนสองก็คือครึ่ง lambda ไง เพื่อให้มัน สันกับท้องมาเจอกันเนาะก็จะได้ริ้วมืดเนาะ มาดูที่ริ้วสว่างก่อนริ้วสว่างในกรณีที่ ตอนแรกเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่า delta x เป็นเท่าไหร่แต่เรารู้ว่ามันได้ริ้วสว่างริ้วแรกแล้วกันเนาะ เราก็จะได้ว่าณขณะที่ delta x มีค่า delta x หนึ่งเนี่ยมันได้ริ้วสว่าง m มันก็มีค่า m หนึ่งไม่รู้ว่า m เท่ากับเท่าไหร่แต่แต่เป็นเท่าๆของ lambda แน่ละเพราะว่าได้ริ้วสว่าง แล้วเราก็บิดเปลี่ยน delta x เนี่ยไปอีกเนาะเปลี่ยนไปที่กลายเป็น delta x สองแล้วก็ค้นพบว่ามันเป็นริ้วสว่างอีกแปลว่า m เนี่ย มันก็เป็นจำนวนเต็มเท่าเหมือนกันแหละแต่ว่า ไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่แล้วก็ไม่ใช่ m หนึ่งด้วยเพราะว่าเราเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม แต่อย่างไงก็ตาม เอ่อมันก็ยังคงเป็นไปตามสมการนี้อยู่ดีถ้าเราเอาสมการเนี่ย delta x สอง delta x หนึ่งกับสอง delta x สองมันลบกันก็จะได้เป็น สมการนี้เห็นปะสอง delta x สองลบสองลบ delta x หนึ่ง ฝั่งขวามือก็จะได้ m สองลบ m หนึ่ง lambda ถ้าผมให้ y เนี่ยเท่ากับ delta x สองลบ delta x หนึ่งแล้วก็ให้ x เท่ากับ m สองลบ m หนึ่ง ผมจะได้ว่าสมการเนี้ย เนี่ยนะสมการเนี้ยจะกลายเป็น y เท่ากับ lambda ส่วนสอง แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าผมทำการวัด การเปลี่ยนแปลงเนาะการเปลี่ยนแปลงของ การกระจัด เนาะจากริ้วสว่างถึงริ้วสว่าง เนาะ จะจะกี่รอบก็ได้เนาะ จะกี่รอบก็ได้สมมติ ยี่สิบรอบก็ได้ยี่สิบรอบเนี่ย แปลว่า เอ็ม สองลบ เอ็ม หนึ่งเนี่ยเท่ากับยี่สิบ เนาะก็คือค่า x เนี่ยมี step ทีละยี่สิบแล้วเราก็วัดว่า การเปลี่ยนแปลงของการกระจัดเนี่ยมีค่าเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ก็คือค่า y เนาะ slope ของกราฟเนี้ย ก็จะได้อะไรก็จะได้ lambda ส่วนสองแปลว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยก็คือ เวลาเราทำการทดลองเนาะเราต้องวัด เราให้ x เป็นยี่สิบใช่ไหม เราก็ ไปดูที่ริ้วการแทรกสอดแล้วบอกว่าริ้วการแทรกสอดจากสว่างไปถึงสว่างยี่สิบรอบ สว่างสว่างมาสว่างนับหนึ่งเนี่ยทำอย่างเงี้ยไปยี่สิบครั้ง แล้ววัดว่าการกระจัดอะ การกระจัดของกระจกเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ก็จดเอาไว้แล้วก็ กระเถิบไปอีกนับเพิ่มไปอีกยี่สิบก็เป็นสี่สิบใช่ไหม ตอนแรกมายี่สิบแล้วตอนหลังนับไปอีกยี่สิบก็กลายเป็นสี่สิบก็ดูซิว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ตำแหน่งมันเป็นเท่าไหร่ ก็จด หกสิบสิได้เท่าไหร่ก็จด แล้วก็เอามาเขียนกราฟระหว่าง x ใหญ่กับ y ใหญ่ก็จะหา slope lambda ได้ เนาะ slope เท่ากับ lambda ส่วนสอง ดังนั้น lambda เลยเท่ากับสองคูณ slope ถูกต้องไหม ในกรณีริ้วมืดถึงแม้สมการเริ่มต้นจะไม่เท่ากันแต่สมการสุดท้ายได้เท่ากันเนาะ เราลองไปดูดีๆเนาะผมไม่ลงรายละเอียดแต่ได้สมการเหมือนกัน แปลว่าไม่ว่าเราจะเริ่มจากริ้วมืดแล้วเอ้ยริ้วสว่างเนาะจากสว่างถึงสว่างมายี่สิบรอบหรือจากริ้วมืดมาริ้วมืดยี่สิบรอบเราจะได้สมการเหมือนกัน ในความเป็นจริงเราไม่ต้องเริ่มจากริ้วสว่างหรือริ้วมืดก็ได้เริ่มจากตรงไหนก็ได้แต่ขอให้มันนับกลับมา ตำแหน่งเดิมในยี่สิบครั้งเนาะ ซ้ำเดิมซ้ำเดิมอย่างเงี้ยยี่สิบครั้งยี่สิบครั้งแล้วก็วัดยี่สิบครั้งแล้วก็วัดเราจะได้ผลการทดลองแบบเดียวกันหมดเลยโอเคนะ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าเอ่อเราสามารถวัดแลมด้าของคลื่นแสงเนี่ยโดยการปรับ ตำแหน่ง delta x คือ knob ตัวนี้เนาะเพื่อเลื่อนกระจกตัวนี้เข้าออก เราก็เซตให้เริ่มต้นเนี่ย knob เนี่ยมันอยู่ที่ตำแหน่งศูนย์ก่อนนะเดี๋ยวผมปรับให้มันเป็นตำแหน่งศูนย์ก่อนนะ อ่าเนี่ยเห็นไหม ให้มันชี้เลขศูนย์พอดี อ่า แล้วเราก็จำ รูปฟอร์มของตัวริ้วการแทรกสอดไว้ในกรณีนี้ก็คือจุดตรงกลางเป็นจุดมืดใช่ไหม แล้วเราก็ค่อยค่อยๆเอามือเนี่ยปรับ knob ตัวเนี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็นับว่าริ้วการแทรกสอดเนี่ย มันกลับมาซ้ำเดิมไปยี่สิบรอบนะ ยกตัวอย่างเช่นผม จะปรับไปแล้วนะ อ่าหนึ่งรอบเห็นป่ะมันหดเข้าไปเนี่ยสองรอบ สามรอบ สี่รอบ ห้ารอบ หกรอบ เจ็ดรอบ แปดรอบ เก้ารอบ สิบรอบ สิบเอ็ดรอบสิบสองรอบสิบสามรอบ สิบสี่รอบสิบห้ารอบ สิบหกรอบสิบเจ็ดรอบ สิบแปด สิบเก้าแล้วก็ยี่สิบอ่าโดยประมาณเนาะ เราก็มาจำตำแหน่งมาวัดตำแหน่งตรงนี้เนาะว่ามันเลขอะไรจะเห็นว่ามันอยู่ตรง เอ่อ หกครึ่งเนาะก็คือหกไมครอนเราก็จดไว้ แล้วเราก็นับต่อไปอีกบิดตรงเนี้ย ไปอีกยี่สิบรอบแล้วก็จดไว้ยกตัวอย่างเช่นสมมติผมบิดเร็วๆเลยนะ อันนี้คือสี่สิบรอบแล้วตำแหน่งเป็นอย่างนี้ ประมาณเท่าไหร่เนี่ยสิบสี่เห็นไหมสิบสี่ แล้วก็จดไปว่าเนี้ยเป็นสิบสี่แล้วก็ทำอย่างเงี้ย นับยี่สิบนับสี่สิบนับ หกสิบแปดสิบ อะไรนะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็เอาไปทำอะไรเอาไปเขียนกราฟระหว่าง x ใหญ่กับ y ใหญ่ก็จะได้คำตอบออกมา ครับนี่คือการทดลองเพื่อหา แลมด้าของแสงโดยใช้สิ่งที่เรียกว่า Michelson interferometer ครับ